คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งนะครับเขาก็ไปเที่ยวที่เมืองเวียงจันทร์ที่สปป.ลาวนะฮะจากนั้นก็ได้มีการโพสต์ภาพที่เขาไปท่องเที่ยวที่เวียงจันทร์เนี่ยนะครับลงในกลุ่ม Facebook ชื่อว่ากลุ่มเที่ยวลาวด้วยตัวเอง แต่ว่าปัญหามันอยู่ที่แคปชั่นที่ข้อความที่โพสต์เนี่ยบอกว่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยนะ ซึ่ง ถ้าอ่านดูแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรคุณผู้ชมฮะแต่ปรากฏว่าเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยข้อความนี้เนี่ยได้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวลาวบางส่วน ซึ่งได้มาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ลักษณะเหมือนกับว่าเนี่ยหนุ่มคนนี้ไปดูถูกคนลาวนะครับ ในขณะที่มีชาวลาวบางคน ก็คอมเมนต์ตอบโต้คนที่ทัวร์ลง บอกว่าฉันละเหนื่อยกับพวกที่ไม่ได้เรียนหนังสือ เขามาเที่ยวก็ดีแล้วโง่จัง น่าอายแทนจริงๆ ไม่รู้ความหมายที่แท้จริงของเขา นี่นะครับ คือชาวลาวบางคนก็ไม่ได้เห็นด้วยกับคนที่ไปดราม่าใส่หนุ่มคนนี้นะหนุ่มไทยคนนี้ นี่นะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยอย่าเหมารวมว่าคนมาด่ารูปนี้นะ มันอาจจะมีคนแค่มาคอมเมนต์เนี่ยเพื่อสร้างกระแสเฉยๆนะครับ ทีนี้ก็สุดท้ายเห็นบอกว่ามีการด่ากันไปด่ากันมาอยู่จากโพสต์เนี่ยนะครับ เรื่องนี้นายราชันคงประสบอายุ 42 ซึ่งเป็นคนโพสต์รูปดังกล่าว บอกว่าตัวเองก็ตกใจต่อประเด็นที่เกิดขึ้น เพราะว่าด้วยเจตนาโพสต์รูปลงกลุ่มก็แค่จะแบ่งปันภาพถ่ายตอนไปเที่ยว นะฮะ ผมเนี่ยเป็นคนชอบไปเที่ยวอยู่แล้ว ผมและภรรยา พร้อมกับเพื่อนภรรยาอีก2คนขับรถไปเที่ยวเอง โดยออกจากจังหวัดกาญจนบุรี มุ่งหน้าไปจังหวัดหนองคาย ผ่านด่านหนองคายเข้าเมืองเวียงจันทร์สปป.ลาว โดยตั้งใจเที่ยวทั้งหมด 5 วันที่เมืองเวียงจันทร์เมืองวังเวียง เมืองเฟือง และเมืองหลวงพระบาง โดยไปลักษณะแบบค่ำไหนนอนนั่น ส่วนภาพที่เป็นประเด็นก็อยู่ที่ประตูชัยเมืองเวียงจันทร์ ก็ได้มีการโพสต์แค่บอกว่าเนี่ยเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอย ในความหมายของเขาก็คือไกลแค่ไหนคือใกล้ <laughs> นี่แม้ว่าจะไกลแค่ไหนถ้าตั้งใจไปเที่ยว มันก็เหมือนไปแค่ปากซอยประมาณนี้ ซึ่งหลายๆคนก็ทราบความหมายดีอยู่แล้วนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ว่าแคปชั่นมันคืออะไรความหมายว่าอะไร แต่2 วันแรกยังไม่มีอะไรครับมันมีประเด็นคือเมื่อวานตอนเช้า ผมก็อ่านมันคืออะไร สักพักโอ้แชร์ไปเป็นหมื่น ผมก็เลยงงเอ้ามันคืออะไร
นี้ได้
ใช่ใจมากเลย โอ้คนไป คอมเมนต์กันกระหน่ำเลยครับ ไม่เข้าใจยังไงส่วนมากอ่ะ เขาเข้าใจนะว่าแคปชั่นมันคืออะไรความหมายว่าอะไร แต่ส่วนน้อย เขาก็ ไม่ค่อยเข้าใจคือเหมือนกับว่าไปว่าอะไร ประเทศเขาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับโพสต์สนุกสนุกครับ คือไม่ได้คิดอะไร ครับ ไปเที่ยวไหนผมก็โพสต์ตลอด
ก็ไม่มีอะไรนะ คุณราชันก็บอกว่าเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะโดนว่าจะดูถูกหรือว่าอะไรเลยทั้งสิ้นเนี่ยชอบประเทศลาวด้วยซ้ำนะครับ ไปเที่ยวมาเนี่ยครั้งนี้ครั้งที่ 3 แล้ว ชื่นชอบธรรมชาติแล้วก็เมืองที่สวยงามนะ แล้วก็แบ่งปันภาพถ่ายลงในกลุ่ม ไม่รู้ว่าเนี่ยมีชาวเน็ตลาวบางคนเนี่ยเหมือนกับว่าเนี่ย ไปตีความ นะภาษาไทย คำนี้ ผิดไปหรือเปล่านะฮะไปเข้าใจเป็นอย่างอื่นหรือไม่นะฮะ ก็ไม่ทราบ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนไทยอ่านก็ปกตินะก็เราก็ โพสต์กันบ่อยๆว่าคือเวลาไปเที่ยวไกลๆแล้วก็บอกว่าที่นั่นที่นี่ก็แค่ปากซอยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นคำในสมัยนี้นะครับ